ตีดูนะ เนี่ย เสียงดับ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 เสียง ทุกคนได้ยินที่มาสเตอร์พูดว่าดับไหม คุณจำได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินค่ะ
ได้ยินนะ อ้าว
เคาะดับ
แล้วก็
เคาะดับ
ตอนที่ ดามาสเตอร์จะพูดว่าดังแล้วก็ดับเสียงแล้วก็ดับเสียงแล้วก็ดับนะ
ค่ะ
ทุกคนลองฟังนะ
ค่ะ
เสียงดับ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 ทีนี้ เรามาฟังมาสเตอร์พูดคำว่าดับดูนะ ดับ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  ดับ ถ้าใครฟังเสียงดับ บ่อยๆได้นะ ฝึกค่อยๆฝึกไป ฟัง มาสเตอร์พูดเองพูดหยุดพูดหยุด มันก็ จะเห็นความดับความดับคือความว่างเสียงเนี่ยเวลามันดับไปเนี่ย เสียงเนี่ยมันเกิดจากความที่ความเงียบนะ ถ้ามันไม่เงียบเสียงเกิดไม่ได้ ฉะนั้นพอเสียงเกิดจากความเงียบความเงียบเนี่ยก็คือความว่างอะไร นั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากความว่าง ใช่ไหมพอเราเห็นความดับเราก็เห็นความว่างเห็นความว่างอิทัปปัจจยตาอำนาจการที่มันจะเกิดอีกสิ่งหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งมันก็จะ ยากมากๆหรืออาจจะไม่เกิดเลย นะ ทีนี้ มันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะ มาสเตอร์ตอนที่ บวชเป็นพระ ได้ก็ นั่งสมาธิตอนเช้ามืดใช่ไหมตอนเช้ามืดแต่มันจะเงียบมากเลยนะตอนตีสี่เนี่ยจะเงียบเงียบก่อนเงียบเงียบสนิท พอเริ่มตีห้า นะตีห้ากว่าๆมันก็จะเริ่มมีแล้วเสียงนกเสียง ในป่านะป่าเขาลำเนาไพรเนี่ย หูเสียงมันจะดังไปหมดเลยนะ นกเล็กนกใหญ่นกน้อยเสียง สัตว์สารพัดชนิดนะ เสียงอูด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 นี้ก็มีนะเสียงจิ๊บจิ๊บก็ได้นะเสียงเช้าอ่ะเสียงป่านะ แล้ววันที่เราเห็น ทุกข์จริงๆนั่นคือวันที่ เห็นเสียงทุกเสียงนั่นน่ะคือทุกข์ เสียงทุกเสียงที่ ดังนั่นมันเป็นการเปล่งเสียงออกมาเพื่อบำบัดความทุกข์ของสัตว์ของสรรพสัตว์ทั้งหมดในป่า แม้แต่เสียงของ ผีสางเทวดานางไม้ทั้งหลายที่เปล่งออกมา ก็เปล่งออกมาเพื่อปลดปล่อยความทุกข์ทั้งนั้นเลยนะ แล้วลองสังเกตดูเถอะว่า เอาสมมติหมามันร้องอีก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 อ่ะ เพราะมันทุกข์นำถึงได้ร้องเนี่ย
เจ้าค่ะ
ไม่ว่าอะไรก็ได้นกแมว อะไรก็ได้ ทุกอย่างที่มันร้องที่มันมีการเคลื่อนไหว แล้วก็เดินก็เห็นหอยทากมันเดินใช่ไหม เห็นพวกสัตว์เลื้อยคลานต่างๆอะไรเดินเนี่ย เห็นการเคลื่อนที่เคลื่อนไหว อ๋อการเคลื่อนที่มันก็แก้เคลื่อนที่เพื่อแก้ทุกข์นั่นเอง งั้นตอนที่เราเห็นความดับนั้นน่ะ ตอนแรกเสียงที่มันยังไม่มี ตอนช่วงตีสี่เนี่ยเสียงมันอยู่ที่ไหน เสียงก็ไปอยู่ในสุญญตาแหละมันเงียบไปหมดเลย นะไม่เกิด แต่พอสัตว์มันเริ่มตื่นมาต้องไปทำมาหากินนะ เสียงกาเสียงทุกอย่างสารพัด นั่นคือเสียงของความทุกข์นะ ทุกข์สัตว์ก็มีขันธ์ห้าเหมือนกัน นะ ฉะนั้น ก็เปล่งเสียงออกมาเพื่อแก้ทุกข์ นั้นทุกคนพยายามเห็น ความดับ นะ ไม่ได้เห็นความดับของเสียงอย่างเดียว เห็นความดับของภาพเห็นความดับของความคิดเห็นไหม ความคิดเนี่ยพอมันเกิดขึ้นมาปั๊บปั๊บปั๊บแล้วมันก็ ดับไป เกิดขึ้นมา แล้วก็ดับไป มันก็เกิดดับเกิดดับอย่างนี้ตลอดไป แต่ถ้าเราเห็นความเกิด เราจะทำไม เราจะปรุงแต่งถูกป่ะ
เจ้าค่ะ
ถ้าเราเห็นความดับมันไม่มีอะไรไปปรุงอ่ะก็มันว่างแล้วมันจะไปปรุงอะไรอ่ะ ใช่ไหม
ค่ะ
ฉะนั้น เราลองเห็นความว่างในความที่ไม่ว่างให้ได้นะ มาสเตอร์ยกตัวอย่างบ่อยมากเรื่องของ ปริเฉทรูปต่างๆการเขียนภาพ ภาพนั้นเกิดจากความว่าง ภาพเกิดขึ้นได้เพราะมีช่องว่างนะ ถ้าไม่มีช่องว่าง ภาพก็จะดำปื้อไปหมดเลย เราก็แปลไม่ได้อันนี้เป็นหัวเป็น หัวเป็นตาเป็นหางเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ เราแปลไม่ได้ เสียงมาสเตอร์เนี่ย ถ้ามาสเตอร์ พูดยาวตลอดเลยนะสมมติว่ามาสเตอร์พูด มันไม่มีดับอ่ะ ตลอดเลยเนี่ยเราก็แปลไม่ได้ มันไม่มีช่องว่าง แต่มันรู้ว่าเป็นเสียงเพราะว่ามันมีคลื่นคลื่นก็มีเกิดดับเกิดดับเกิดดับตลอดเวลาใช่ไหม แต่ว่าเสียงที่มันเกิดดับเกิดดับเนี่ยหมายถึงว่า โดเรมีฟาซอลลาทีโดรู้ละเนี่ยกำลังไล่ตัวโน้ตอะใช่ไหม โดเรมีซอนซอนละซอนมีโดเรมีมีเลโดเรอะไรอย่างเงี้ยทำไม มันก็มีตัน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 อ้าว ก็คือ อ้าวมันเกิดเป็นเพลงขึ้นมาได้ แต่ในนั้นก็มีความดับ ใช่ไหมมันมีความดับอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นเราจะเห็นความเกิดด้วยความดับนะ อย่าลืมนะเรายังมีนัดกันนะ คอนเสิร์ต MSR เนี่ย ยังมีคอนเสิร์ต ธรรมะของมาสเตอร์เนี่ยนะ ในคอนเสิร์ตเนี่ย ทุกคนจะเห็นความดับ ของดนตรีทุกคนจะเห็นความดับของเสียงเห็นความดับของแสง นะ เห็นความดับของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเห็นความดับของ ความคิดปรุงแต่งทั้งหลาย เกิดแล้วดับเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับเนี่ยวันนี้ก็ ให้ทุกคนเห็นความดับ แล้วก็ วันนี้ เป็นวันที่มาสเตอร์พูดถึงเรื่องว่า เห็นสัตว์ทั้งหลายเสียงเกิดจากความทุกข์นั่นแหละนะกลั่นออกมา แล้วพอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง มาสเตอร์ก็เดินไป เดิน เขาเรียกว่าเดินจงกรมเนาะ ก็เดินซ้ายขวาย่างแต่ว่ามันมืดเหลือเกิน ก็ไปเหยียบเอาไอ้หอยอะ โอ้โห นะมันเหยียบดังกรอบเลยนะ ขาเราเหยียบหอยทากเนี่ย ตัวเล็กนิดเดียวนะแต่ว่ามันโหมันสะท้านไปเลยนะ คือชีวิตเนี่ย ใช่ไหม พอเหยียบเสร็จปั๊บพักหนึ่ง แผ่ส่วนกุศลได้พักหนึ่ง เริ่มสว่างเริ่มเห็นใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมา เห็นใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมาเอ๊ะ ทำไมใบไม้มันถึงได้ ร่วงมันเกิดจาก มันเกิด แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ามันมีอยู่อย่างหนึ่งคือใบไม้ที่มาสเตอร์เห็นเนี่ย เป็นหมื่นๆนะหลายพันใบบนต้นที่เรามองเห็นเนี่ย สังเกตไหมใบไม้มันไม่มีใบไหนที่เหมือนกันเลยสักใบเดียวนะ มันเกิดจากเหตุปัจจัยอะไร เนี่ยตรงนี้ก็เป็น มันมีเหตุปัจจัยของมันนั่นแหละ เหมือนเราเซ็นชื่อ เซ็นหมื่นครั้งล้านครั้งมันก็ไม่เหมือนกันเนี่ย เหมือนเราพูดอะไรก็แล้วแต่ ทำอะไรก็แล้วแต่ทำซ้ำๆน่ะมันไม่เหมือนกันเลยสักครั้งเดียวนะ อย่างคุณวิรัตใช่ไหม ที่
ค่ะ
ทำเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยนะ
ค่ะ
ลองดูเนี่ยขันน็อตแต่ละตัวเนี่ยเอาให้ขันน็อตเนี่ย ขันน็อตหนึ่งตัวสองตัวสามตัวขันมาเป็นหมื่นตัวเนี่ย มันไม่เหมือนกันสักตัวหรอกแรงก็ไม่เท่ากัน การบิดก็ไม่เหมือนกัน ให้บิดทุกครั้งทุกครั้งครั้งบิดบิดหนึ่งเกลียวหนึ่งเกลียวหนึ่งเกลียวเนี่ยเอา แล้วเอาทุกเกลียวตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่ง ปัจจุบันเนี่ยที่คุณวิรัตก็ทำปัจจุบันเนี่ยนะ มันไม่เหมือนกันแต่ละครั้งมันไม่เหมือนกันหรอก เพราะขณะ มันเปลี่ยน อารมณ์เปลี่ยนกิเลสเปลี่ยน กรรมเปลี่ยนวิบากเปลี่ยน กิเลสกรรมวิบากกิเลสกรรมวิบากมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา นะเดี๋ยวมาต่อกันพรุ่งนี้นะเรื่องนี้นะ
เจ้าค่ะ
เรื่องความที่มันไม่เหมือนเพราะเหตุปัจจัยอะไรยังไงแล้วเราจะเข้าไปเรื่องของธรรมะได้ยังไง
เจ้าค่ะ
มันไปอยู่ตรงไหนของธรรมะอ่ะวันนี้มันน่าจะได้เวลาจะให้คุณแตม
เจ้าค่ะ
น
เจ้าค่ะ
ำนั่งดีกว่านะมัน